วิธีการตอนกิ่งลุงถ่ายวิดีโอ วิธีการตอนกิ่งอินทผลัม พัน Kl1 พันนี้กลายพันธุ์ กลายพันธุ์เป็นลูกสีชมพูอมส้ม อ่าสวยครับลูกนี้พันธุ์สวย พัน Kl1 เลยต้องตอนกิ่ง เอาไปขยายพันธุ์ ซึ่งเป็นลูกที่มีสีสันสวย สีชมพูนะสีชมพูอมส้ม อ่าต้นแม่คือพัน Kl1 นะ แต่ เอาปลูกได้ประมาณปีนี้เป็นปีที่แปด ซึ่งกลายกลายพันธุ์เป็นพันธุ์ที่ดี มีสีสันที่สดใส อ่านี่ครับ ต้องเลาะ เปลือกนอกออกก่อนให้เหลือแต่แกนในถึงจะทำการตอนกิ่งได้ อ่าทำการตอนหน่อได้ครับ มีทั้งหมดสามหน่อ พัน Kl1 พันนี้มีทั้งหมดสามหน่อนะครับ ต้องเลาะเปลือกนอกออกก่อน วันนี้ให้หลานชายมาช่วย ในการตอนกิ่งอินทผลัมพัน Kl1 ที่เป็นเป็นกลายพันธุ์ กายดี สีสันสดใส สีชมพู สีชมพูอมส้มนะครับผม สีเหลืองสีเหลืองอมส้ม สีสันสวย เลยต้องตอนกิ่งเลยต้องตอนหน่อทั้งหมดสามหน่อนี้เอาไปไว้ที่สวนอีกสวนหนึ่งเพื่อทำการขยายกิ่งพันธุ์ครับ ทางสวนบุญญนุชได้ทำการขยาย หน่อพันธุ์ Kl1 ซึ่งกลายพันธุ์มาเป็นพันธุ์ดีฮะ สีเหลือง สีเหลือง อ่าอมส้มครับ สีสดใสปีนี้ถ้าคาดว่าจะจะออกหลายจันทร์เดี๋ยว แทงจันทร์แล้วยังไงจะจะทำจะทำคลิปวิดีโอให้ เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
พ่อใหญ่ออกไปซื้อของนี่